สวัสดีครับวันนี้พามาเที่ยวที่น้ำตกตาดโตน จังหวัดชัยภูมินะครับ ก็ถ้าเลยน้ำตกตาดโตนไป 20 กิโลก็จะมีพระธาตุชัยภูมิให้กราบสักการะ พระบรมสารีริกธาตุอยู่ที่พระธาตุชัยภูมินะครับขับเลยออกไปนิดนึงเมื่อกี้ไปกันมาแล้วนะครับแล้วก็ เมื่อกี้ ก็วนกลับลงมานะครับ ก็ถ้าช่วงโควิดก็ลงทะเบียนออนไลน์ครับถ้าใครไม่ลงทะเบียนออนไลน์ก็มาลงทะเบียน เข้าที่ ด้านหน้าน้ำตกได้นะครับ ไปเร็ว มา โอ้ไปกันหมดแล้ว
โอ้มันเห็นน้องนั่นไง
เอาไปกับน้องไปกับน้องเดินตามมาดิลูก
เดินสิลูก เร็วๆ
เดินตามน้องมา
โอ้ยมีน้องด้วย
อันนี้ก็จอดรถด้านล่างนะครับแล้วก็เดินเข้ามาประมาณ300 เมตรครับ
เออก็มั่วใครมั่ว ยังไม่ได้มั่ว
รถมาลูก
พิมพ์ตามแล้วพิมพ์ตาม
ฮะ
พิมพ์ตามออกพิมพ์ เฉย
อะไร
เฉยออกแล้ว
สวยไหม
ฉันตัดเหรอ
วันนี้ใครจะเล่นน้ำ
ไม่ใช่
เล่นน้ำไหม
ไม่
นี่หวัดดีหวัดดีค่ะกล้องก่อน หวัดดีค่ะ หวัดดีค่ะกล้องก่อน
จ้า
น้องพิมพ์ไลฟ์สด
หรือว่าจะทำช่องพิมรดาพาเที่ยว พลอย พิมรดาพาเที่ยว
ถ้าทำอย่างนั้นก็ต้องเอามาทุกที่โอนไม่ไหวเหนื่อย
เขาจะเอาไปทุกที่เนี่ย
ไม่เอาอ่ะ
ปกติเขาจะเอาไปทุกที่อยู่แล้ว
บอเซาเซา ยกเลิกความคิดเลย
ไม่ใช่
น้องพิมมาร้องเพลงขอโทษมาร้องก้องแก๊งให้หน่อย ร้องยังไงนะ
เขาร้องเพลงเป็ดได้
เพลงเป็ดอะเหรอ
ไอ้นั่นน่ะ เป็ดเป็ด เป็ด สัมภเวสีน่ะ
ถ้าด่าพ่อตีแม่แล้วตายไปจะเป็นผีอะไร
มันยังไม่รู้เรื่องเลยนะที่ถามตอบได้
ไอ้ปันมันบอกผีเป็ด
อันนี้รู้เรื่องเลยนี่ นี่ยังไม่รู้เลย มันร้องให้ตามฟังที่แหละถ้ามันไปบ้านเขาไป
ไปตามนั้น
พี่ตี้สมควรถือกล้องแล้วก็พี่ต๋องก็หันหน้าสวัสดีค่ะตอนนี้เราอยู่ที่วัด
เดี๋ยว ต้องรอคนกดไลค์กดแชร์ 4,000 คนก่อน
ขนาด4,000นี่นะเนี่ยตอนนี้ได้8 คนเลยนะ
1,000 คนตอนนี้ได้8คนอยู่เลย
ทางดีๆ
ขาดอีกกะไม่1,000คนขาดอีก992คนเอง
เอาสัก900ดิลูกกดดิ ได้กี่คน
ได้ต้อง1,000คนไงตอนนี้ได้8คน
ต้องไปลงกลุ่มอ่ะหาลงกลุ่ม
ไหนนี่ก็ลงทุกวัน
ลงจนเขาเบื่อจนเขาขี้เกียจไลฟ์แล้ว
หาว่านี่ลงได้ตั้งหลายไลค์ ตี้ลงได้เท่าไหร่ ได้4ไลค์
ต้องลงดูช่วงเวลาด้วย
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ
กดไลค์กดแชร์กดสับตะไคร้ เอ้ย ใช่ไหม ใช่อ๋อ
นี่มัน
น้องพีม วันนี้เราจะมาเที่ยวอะไรที่ไหน ไหนบอกสิ
น้ำตกตาดโตนไหนพูดสิลูก
น้ำมันหลับมือแล้วอ่ะ
อะอะไรวะ
ยังพูดไม่ชัดเลย ฮัลโหลยังฮัลโหลใส่กล้องก่อน
เดิน
นี่ฮัลโหลแล้ว
ตอนนี้
ยาพอแต่กินอิ่มเหรอยามะยางเหรอยาจุก
เออไปเดิน
จุกแด่นี่ยังจุกเลย
อีหลี
ถ้ามันไม่กินมันไม่มีแรงเดินเลย โค้งเดี๋ยวเท่านี้
อีก100 เมตรนะครับ
สองทางนี้เหรอ
ฮะ
ทางไหน
ทาง
มอเตอร์ไซค์เขาขึ้นมาได้
ข้างนู้นเลยข้างถึงเลย
งานเขาไง นี่ฮานอยปกติ
สถานการณ์น้ำปกติ
ทำไม นี่มันคือยังไก่แท้ๆ300 เมตร
ก็บอกแล้ว
นี่ไงห้องน้ำหรือยายไปเข้าห้องน้ำ
รถมานะพลอย
รถมาเด้อ ไก่ตาด
ทำไมนี่ไม่เห็นมีน้ำ
ตาดมาก
มาเร็วๆรองเท้าหลุดแล้วลูก
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ยายเพนไม่มีนั่นไว้จะแชร์ให้อยู่ดอกเว้ย มีกลุ่มแม่ต่อมมากของยายเพนนะ เดี๋ยวทำให้เลย โอ้แดดออกแล้วแต่กลางร่มค่อย
นี่จะเป็นร้านของขายของที่ระลึกนะครับร้านสวัสดิการ ใกล้จะถึงแล้วครับอีกนิดนึง พลอย ก็นี่ไงที่จะเดินลงมา ถ้าจอดรถฝั่งที่พักด้านบนนะครับก็จะเดินลงมาฝั่งด้านนี้นะครับ ใกล้กว่าครับสถานที่กางเต็นท์ บ้านพักภูหางสิงห์ น้ำตก ตาดโตน อันนี้ก็จะพามา กับ ศาลเจ้าพ่อตาดโตนกันนะครับ ศาลแม่ย่าดี ศาล พ่อตาดโตนด้วง เป็นประวัติแม่ย่าดีนะครับ ฝั่งนี้เป็นประวัติปู่ด้วงครับ นี่ศาลแม่ย่าดีนะครับ
เย้ นะ
หมาลูก ไปนั่งไหว้พระ
สาธุ
นั่งลงสิลูก เหยียบอะไรเหยียบอะไร
เหยียบน้ำ
ฮะ
เหยียบน้ำ
เขาไม่ให้จุดเนี่ย เออ เอาเลยเอา สามดอกสามดอก
ไม่มีที่จุดลูก
เขาไม่มีที่จุดลูกยายก็ไม่จุดนี่เอา ไม่จุด เอาแค่นี้นี่สาธุนี่ดู เขาไม่ให้จุด ข้างหลังก็มีนะลูก
ก็แบ่งแล้วไง
ข้างบนไม่ไปนะ
เดี๋ยวจะพาเดินไปดูตรงน้ำตกนะครับ อ๋อ น้ำแห้งหน่อย ช่วงนี้น้ำแห้งนะครับ ปกติ น้ำเยอะกว่านี้ นี่คิดว่าแต่หน้าฝนแล้ว น้ำจะเยอะนะครับ ห้ามดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะครับ ห้ามสูบ บุหรี่ แล้วก็ห้ามทิ้งขยะนะครับ ลื่นเลย ส่วนใหญ่ก็จะเล่นอยู่บริเวณด้านบนนี้นะครับ เดี๋ยวขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ